ครับ FC เพิ่นมาเจอกัน
มันลายลูกกันมันจักกันมันจะ
อ๋อครับ
สาวน้ำกัน
เนาะ
ทักทายกัน
ไปมันสิเป็นไข้แล้วนี่ฮะ
เป็นไข้ฮะเนี่ย
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮาสิได้ไปทำงานพูนมันกระแป้งคนไหนฮะเดี๋ยวว่างเขาจะไปเล่นน้ำ
ไปแล้วไปแล้ว จ้าจ้าจ้า
อืมมันมาทำงานนะครับ
โอ้ป่ามา ปิ้งน้ำ มาดอกไม้
FC เพิ่นมาหากัน หมู่กันนะครับ
หมู่เกิด เป็นสาวร่วมกัน
เป็นสาวร่วมกันไปคุยบ่าวคนเดียวกัน
บ่
อ๋อนึกว่าคุยบ่าวคนเดียวกัน
เกือบได้ไอ้คนเป็น จะได้เป็นพี่นาง
จัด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 แล้ว
อ๋อเกือบได้เป็นพี่นางเพื่อน <laughs>
เออแต่อย่างหัวได้น้อยเนาะ พี่นางเพื่อนหมู่ก็ที่เป็นหยังมาเท่าเนาะ
อืม
เฮาคักเฮารู้ใจกันบ่เครียดให้กัน
ครับ เราหน้านี่พ่อเด่นต้องมาแล้วแหละต้องมาถ่าย
นะเพิ่นเว้าอยู่แล้วว่าหมอสิว่าสิมาอยู่แต่เราเพิ่น
MV แล้วแหละนี่ตรงนี้ แล้วก็ไปคุดหัวบัวเนาะ <laughs> แต่งเสื้องามๆลงไปคุดหัวบัวอยู่ใต้
ใส่นี่บ่
นั่นเด้
โอ้ยไปขยำขยำเอาจนน่องดึ๊บดึ๊บเอาแล้วก็มันเหลือง เหลืองนะ โอ้มันมากันที่ไทย
อืม
หนังแรง
ไปวันนี้เราสิเดินทางต่อไปบ้านข้าวแป้ง นะครับ หุ่นจักอยู่ร้อยทางเนาะ
จ้า
มันสำขาออกทำเต่า
ยุงกัดระดำโรคเป็นเบาหวานนี่เนาะ
จักแล้วไม่หรอ
นี่เด้เออนี่เด้นี่เด้
อืม
นี่เด้
โอเค
ไอ้เอาข้างเลย
พี่คิวบ่ได้มานะครับมื้อนี้เพราะว่า ยานยาก
ยานเพิ่นเกิดสูบหอบเดี๋ยวกันแม่มันก็เป็นนี่หลีหั่นแหละ
อ๋อ มื้อนี้มากินข้าวนะครับอยู่มานาคาเฟ่เนาะ กะกำลังสิกลับบ้านนะครับตอนนี้กลับมาแป้งเดี๋ยวจะให้แม่จลาเพื่อนไป
ไปทางนี้ที่
อันนั้นนำไปไลฟ์สด ออกจังเลย
โอ้เพิ่น
เป็นปลดเกียร์
ยังไปก่อนเสีย เดือดตก
ไม่เต้นรถคือปลดเกียร์ไว้เกียร์ค้างไว้หรอ
เดี๋ยวนี้
ฮะ
มันรถผลิตได้ผลิตได้
ผลิตแบบไร
รถอันนี้
ไทยประดิษฐ์ครับ
ไทยประดิษฐ์นะ
อ๋อ
แบบบ่แม่นเป็นอะไรของมันกลับมาใส่แบบรถแต่งนะ
อืม
เครื่อง
เครื่องแบบนึ่งอันนึ่งแบบนึ่งล้อแบบนึ่ง
เครื่องมันมาอยู่
ลมรถนี่มันกระสิบได้สูบอีกกว่านี้
ย่าน
ก็สูบอยู่ครับ
ได้สูบนี่หรอก
ครับก็ไปได้ล่างครับเพราะว่าบูมาครับวันเมื่อคืนนี้เนาะ
มันคือวันนี้
เมื่อคืน
อันนั้นหน้าร้านว่าข้าวแป้งทาง
เออ
คนงามข้าวแป้งนะ แวะสูบก่อนกลับมาก็ได้ก่อนเมืองเนาะ
ตอนซื้อจังสิสูบ
โอเคครับไป พาเพื่อนมากินข้าวนะครับเดี๋ยวเพื่อนกัน
กลับเลยเฮ้ยแล้ว
นี่ คนไหน FC เพื่อน <laughs> หมู่เพื่อนนะครับ
บ่ได้แม่กลับดอกสิไปคาแป้ง
วันนี้ว่ากันสิไปข้าวแป้งนะครับกัน นี่ให้มันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราสิไป ไลฟ์สดนะครับ อยู่เฮือนนะครับ ไป ถ่ายคลิปต่อนะครับ แล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนำชมนะครับ แล้วก็ฝาก ติดตามผลงานของแม่จลานำด้วยครับ ผมไปแล้วสวัสดีครับ